และนี่คือการเอากล้องเกรดคลองถมออกนะครับ กล้องแบบนี้จะเป็นกล้องถอยหลังที่จะขายคู่กับจอแบบนี้แหละ ซึ่งมันบันทึกไม่ได้ แล้วกล้องหลังตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ชัดมากด้วย โอ้ดูสภาพนี่นะฮะ เรายังได้รื้อตัวกล้องเก่าที่มันเป็นเกรดคลองถมที่ถ่ายออกมาก็ไม่ได้ชัดมากด้วย แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ กล่องกล่องเดียวที่มันรวมทั้งหมดทุกอย่างไว้ในนี้ แล้วติดออกมา ก็เรียบร้อยมาก แล้วก็ดูได้สบายตากว่าเดิม และที่สำคัญคือเลนส์ของมันเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือครับทำไมเลนส์ที่อยู่ทางขวามือมันถึงสำคัญน่ะเหรอครับ เพราะว่าในตลาดเนี่ยกล้องกระจกแบบนี้ส่วนใหญ่เลนส์มันอยู่ทางซ้ายมือ แล้วมันจะแตกต่างยังไงล่ะพี่ มันคืออย่างนี้ เวลาที่รถพวงมาลัยขวาขับรถเนี่ยเราต้องหันกระจกมาทางขวาถูกปะถ้าไอเลนส์ตัวนี้มันอยู่ทางซ้าย เลนส์มันก็จะชี้ไปทางนู้นซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากล้องรุ่นไหนที่มันออกแบบเลนส์มาอยู่ทางขวาเนี่ย ต่อให้มันจะชี้ไปทางนี้ใช่ไหมฮะ เราก็จะสามารถที่จะหมุนมาตรงกลางได้ เข้าใจปะแล้วภาพที่ได้อะมันจะกลางกว่ากล้องทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ตึ๊ดหรือจะเป็นแบรนด์ตึ๊ดมันจะอยู่ทางซ้ายหมด เพราะเขาออกแบบมาสำหรับรถพวงมาลัยซ้าย แต่บ้านเราพวงมาลัยอยู่ทางขวาครับ ชัดมากอะนี่จอเขาเรียกว่า 11 นิ้วใช่ไหม
11 นิ้ว
อื้อหือ
จอเต็มนะจ๊ะ
อันนี้เป็นมุมข้างหน้า อันนี้เป็นมุมข้างหลัง อยากดูจอไหนแบบดูจอแหกไปเลย โอเคปะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะได้เป็นกระจกธรรมดา กดปุ่มตรงนี้หนึ่งทีปั๊บพักหน้าจอ พักหน้าจอจ้ะ แต่กล้องยังบันทึกอยู่ อยากจะให้ติดใช่ไหม ก็จิ้ม ก็เป็นแบบนี้ แล้วถ้าเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ เข้าเกียร์ R ปั๊บ นี่ เส้นขึ้น very good และนี่แหละครับ ความสามารถพิเศษของกล้อง AZDOME AR12 ใครสนใจนะครับ มาหาน้องเขาได้หน้าร้านและตะกร้าอยู่มุมซ้ายล่างครับ ตัวนี้นะตัวนี้ โอ้ <laughs> นี่ตัวนี้นะตัวนี้นะ